อยากขอความร่วมมือครูทั้งหลายให้สอนเด็กให้เป็นคนดี ต่อไปภายหน้า ถ้าพบคนดีๆ ทำประโยชน์แก่สังคมที่ไหน และถ้าถามและได้รับคำตอบว่า เมื่อเล็กๆ เคยเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แล้วผมจะมีความสุขมากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ บ้านควนโพ ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลควนโพ อำเภอเมือง จังหวัดสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ บ้านควนโพ เป็นโรงเรียนพหุวัฒนธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม และมีจิตอาสา
จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์
สิ่งที่หล่อหลอมโรงเรียนของเราให้เป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทุกคนเมื่อเข้ามาที่นี่ก็จะได้เห็นคือ การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนเอง ทั้งครูและนักเรียนช่วยกัน เป็นภาพแห่งความประทับใจแก่ผู้พบเห็น
ดีนะดี
ฉันแย่งของเพื่อนมาเล่น
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำ ฉันช่วยเพื่อนที่หกล้ม ดีนะดีนะดี
แต่ฉันหัวเราะเยาะเพื่อน
ไม่ดีไม่ดีอย่าทำนะ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ถ้าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือสุขใจ จะบอกเธอให้รู้ไว้ ทำอย่างไรก็
เพลงล้างมือบ่อยๆ เพื่ออนามัยที่ดีของคุณหนูๆนะครับ
เมื่อสัญญาณเพลงล้างมือดังขึ้น นักเรียนเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด และรีบไปล้างมือเพื่อทำกิจกรรมหน้าเสาธง
ขอถามสักนิด ขอถามสักนิด ทำไมต้องล้าง
นักเรียนทุกคนตั้งแถวหน้าห้องของตัวเองเพื่อเดินแถวไปปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง โดยมีหัวหน้าห้องคอยกำกับควบคุมแถว นักเรียนทุกๆชั้นเดินมาเพื่อปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างเป็นระเบียบ
พวกเราชาวเขียวขาวจงร่วมใจร้องเพลงมาร์ชไทยรัฐ
ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นนักเรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ บ้านควนโพธิ์
เรียนตามข้าพเจ้าข้าคือ ลูกไทยรัฐวิทยา สี่สิบ บ้านควนโพ หมดสำรวมตน
ศาสนิกชนสวดมนต์ตามข้าพเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ตามข้าพเจ้า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กอลา ร็อบบิชเราะห์ลี ซะดะรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุล อุกดะตัม มิลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ครูคือผู้ให้ความรู้ เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สอง คอยอบ มบ่มนิสัยให้เราเป็นคนดี พวกเรานักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ บ้านควนโพ จงร่วมใจแสดงความเคารพคุณครูพร้อมกัน ต่อไปก็จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องๆทุกคนนะคะ
กินและกันนอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรง สักวันสักวันชวนเธอมา ดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดเก้าสี่เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี
ม สามระดับอนุบาลหนึ่งเชิญห้องอย่างเป็นระเบียบค่ะ
เกียรติภูมิ
เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมหน้าเสาธงแล้ว นักเรียนเดินแถวกลับสู่ห้องเรียนของตนเอง โดยมีครูที่ปรึกษาเดินนำแถวอย่างเป็นระเบียบ
มั่นใจ อบรมดูแลเพื่อสร้างคน เพื่อชีวิตสดใส เพื่อไทย ไทยนี้แดนทอง ก้าวทันความเปลี่ยนแปลง
ก่อนเข้าห้องเรียน กิจกรรมอ้อมกอดแห่งรัก เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียน ให้เกิดความรักความอบอุ่น ไม่มีช่องว่างระหว่างวัย ทำให้เด็กเรียนอย่างมีความสุข
ให้ไทย
ขอขอบคุณ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทุกท่าน ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติกิจกรรม ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบ บ้านควนโพ เป็นคนดี มีคุณธรรม โรงเรียนยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุผลตามปณิธานของท่านกำพล วัชรพล สืบต่อไป
ครูที่
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เกิดเป็นครูไทยรัฐวิทยา ปณิธานยั่งยืน แม้ผ่านวันคืนเท่าไร